เมื่อความสะดวกสบายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสได้เข้ามาเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คน และมีแนวโน้มว่าคนไทยยังคงมองหาบริการที่รวดเร็วและสะดวกสบายให้กับตัวเองทำให้มีธุรกิจที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างมาก นั่นก็คือธุรกิจ Delivery ค่ะ Delivery คือธุรกิจการจัดหาสินค้าและให้บริการส่งตามความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว โดยธุรกิจที่ผนวกเข้ากับ Delivery ได้ดีที่สุดในปัจจุบันก็คือธุรกิจส่งอาหารค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้วิถีชีวิตของคนเปลี่ยนไป การจัดส่งอาหารจากร้านต่างๆ ไปตามบ้าน จึงตอบโจทย์ แต่ก็ไม่ใช่ธุรกิจอาหารอย่างเดียวนะคะ ที่ให้บริการสะดวกสบายแบบนี้ เพราะไปรษณีย์ไทยใส่ใจทุกความต้องการของผู้ใช้บริการ ไม่ว่าจะส่งน้อยหรือส่งมาก พี่ไปรษณีย์ก็มารับฝากถึงบ้าน แค่ทักไลน์ @thailandpost นัดเวลากับพี่ไปรษณีย์เลยค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องดีๆ ในเรื่องดีที่หมอชิตค่ะ